เดี๋ยวขายของหน่อย
แต่ไม่รู้ว่า
แต่ ไอเทคโนโลยีด้วยเสียงเนี่ยมันยังทำไม่ได้จริงฮะมันก็ทำได้ในโทรศัพท์ iPhone พวก Siri หรืออะไรใช่ไหมฮะแต่อันเนี้ย นี่ฮะ DJI Mobile ครับผม เราไม่ต้องสั่งด้วยเสียงฮะ มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งฮะที่มันตรวจจับใบหน้าเราครับ แล้วแค่เราหันไปตรงไหนเนี่ยมันก็จะหันมา มันก็จะหมุนไปกับพร้อมกับหน้าเราที่หมุนนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูครับผม เบสมึงดูนี่
มีอยู่แล้วอันนี้ส่งแยกแล้ว
มึงดูนี่ เนี่ยกูไม่ได้จับอะไรนะกูไม่ได้บังคับอะไรนะเดี๋ยวกูสั่งเนี่ยปุ๊บ แล้วกูก็สกรีนหน้ากู ตรงนี้ฮะ
เฮ้ย
นะเดี๋ยวกูนะกูหันไปทางนี้ อะไรเงี้ย แล้วกูมาทางนี้แล้วกูมาทางนี้
เจ๊แค่
มันก็จะมาด้วยเห็นป่ะกูไม่ได้สั่งนี่เทคโนโลยีฮะ DJI Mobile ครับผม
เฮ้ยเฟี้ยวจริงว่ะ
สุดยอดไหมครับ นี่ดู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 นี่ดูดูดูเนี่ยกูมาทางนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวกูมาทางนี้ปุ๊บ
ครับผม
ตอนนี้มันหลุดนิดนึงเนี่ยกูเอาหน้ามาใส่ปุ๊บ
เอาตามไปต่อมันมีหลุดด้วยเหรอ
ปุ๊บ
อ๋อ
พอมันเจอแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่เจอเอาใหม่ ปุ๊บใช่ป่ะ
ผมขอเป็นหน้าผมบ้างได้พี่
เดี๋ยว มันง่ายมากคือเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องมีตากล้องก็ได้เรามีอันเนี้ยมาตั้งปุ๊บแล้วเราก็
มาตามเลย
ใช่มึงเคยดูนี้ป่ะ Mockingjay ที่มันมีกล้อง
อ่า
นั่นแหละอันเนี้ยเหมือนเลย แค่เลือกเนี่ย กดนี่ก่อนปุ๊บ
ครับ
ไม่แพงด้วย มาแล้ว กูมานี้อู้ คือมันสะดวกเว้ย
เฮียแม่งแพนตามหน้าเลยอ่ะ
นี่มึงดู นี่ดูนี่
อ้าว
เป็นไงเนี่ยมันมาตามหน้ากูด้วยเห็นปะ
ใช่ครับ
มึงดู
อ่า
มาละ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 
เฮ้ยมันไปอยู่ใช่
เห็นปะพอกูมางี้มันก็มางี้เห็นปะ
ใช่ใช่
เป็นไง นี่มึงดูใหม่มึงดูใหม่ ดูตอนนี้มันหลุดละดู มาแล้วเห็นปะ
เฮ้ยเจ๋ง
มาแล้ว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 
เจ๋งมาก
เห็นปะ
โอ้ยมาแล้ว
เห็นปะ
มาแล้วเหมือนกัน
เทคโนโลยีใหม่
อารมณ์กูเริ่มจะมาแล้วต้อมไอสัตว์ ให้กูดู3 รอบแล้วเนี่ย โอ้
เราเล่นนี่เอาไปใช้ได้ ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้สาวๆก็ชอบเซลฟี่ไง
อ่า
หรือเวลาที่ เราไม่ใช้ฟังก์ชันนี้ก็ได้เราใช้ฟังก์ชันอื่นก็คือเนี่ยมันถอดออกมาถือ แป๊บนึง ปึ๊บ นี่เขาเรียกว่าโลนินขนาดเล็ก นี่ gimbal แล้วก็กลับกล้องไป ปึ๊บ ทุกอย่างนี่เห็นปะ แล้วมันก็จะกันสั่นให้เราด้วยเวลาเราวิ่งหรืออะไรเงี้ย เนี่ย มันจะไม่สั่น ปกติเราจะถือใช่ไหมแล้วเวลาเราถ่ายคลิปเราต้องวิ่งตามใช่ป่ะ
อ่า มันจะสั่น
มันก็จึ๊ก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 หรือเวลาเราทำอะไรหัวเราะจึ๊ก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 ใช่ป่ะแต่อันนี้ไม่ต้องเลยอยู่เงี้ย หัวเราะ <laughs> มันก็ไม่สั่นมันก็จะอยู่นี่
อ่า
เวลาถ่ายบนรถปั่นจักรยานเดินไปนู่นไปนี่ไปนั่น ไม่มีปัญหาครับ
เจ๋งอ่ะ
DJI Osmo อยากได้ป่ะ เอาไปให้เมีย
ใช้ได้เหรอเท่าไหร่อ่ะเนี่ย
ประมาณ10,000 กว่าบาท
โอ้ย
เขาให้เรามาไง
อ๋อ
นั่นแหละครับ ไม่ต้องสั่งด้วยเสียงฮะโหมดนี้ DJI Osmo จัดให้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ทำไมไม่เอาวันนี้ตั้งแต่ทีแรกวะเนี่ย อันนี้เอาทำไมเนี่ยมานี้เลยจริงๆอ่ะเจ๋งกว่าเยอะ
คือมาขายของนี่เลย
ใช่
ดีกว่า
โอ้ ใช่ได้มีเวลาตัดงานด้วยมันนั่งขายคนเดียวเลยก็ได้เนี่ยโอ้ เสียเวลาตัดงานมากเลยอ่ะ
โอเค